เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่อง Nami case game อีกเช่นเคยครับผม วันนี้นะครับผมแล้วก็กลับไปอยู่กันในเกม การต่อสู้เงาสองอีกเช่นเคยครับผมตบมือ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนด่านกันบ้างนะ จะเอาด่านอันนี้นะครับ ใกล้จะเลเวล9แล้วเพื่อเป็นการประหยัดเวลา อันนี้อีกแล้วเหรอ อันนี้อีกแล้วเหรอ ไม่เข้าใจ <laughs> มาครับผม โอเค มา เปิดมาดูเลยทุกคน นี่ โอ้ รถนิดเดียวเองอะ เฮ้ย ไปไหนวิ เอ้ 1 2งึบ ดาวกระจายเหรอดาวกระจาย สวยครับผม โอเคครับผม อุ๊ยแหลกแหลกอะมันแหลกอะมันแหลก เอาผมว่าเอาอันนี้ออกดีกว่า เฉียดฉิว อาวุธผมหายอาวุธผมล่ม โอเค <laughs> ได้ จะเล่นอย่างนี้เหรอ หน้ากากผีบ้า ไม่น่าไปล้อเลียนมันเลย นี่ นี่อาวุธหลุดนี่ ไงไง อ๋อ นี่ แม่งแม่งแม่ง แม่งนี่สวยครับทุกคนผมได้อาวุธใหม่ละ ผมได้กระบองยาวนะครับ ตอนนี้ผมเลเวล9แล้วผมได้กระบองยาวแล้ว นะครับทุกคน นี่ครับทุกคน โอเคทุกคนเมื่อกี้ผมลืมอัดคลิปนะครับ คือผมซื้อกระบองมาแล้วนะ นี่ยังไม่ใช่เซียน สวยครับทุกคน เดี๋ยวเสียงดังขึ้น ด่านสองครับ นี่ เออ ไม่ทนแล้วนะ ไม่ทนแล้วนะ ผมจะไม่ทนแล้วนะ ไม่ทนแล้วนะ อุ้ยไม่โดนถูก เฮ้ย จะไม่ทนแล้วนะ <laughs> ด่านสามครับ โหกระจอก หนึ่งสองเอาหลดไปทำอะไร เออ อืม แต่ครับ ทางที่สี่ครับ โอ้โหอันนี้ก็คงยังกระจอกเหมือนเดิมนะฮะ เออ ไม่น่าไปดูถูกมันเลย เอ้ยไม่โดน เออ อ่ะ อย่าอย่า อย่าเออ เออ เนี่ยโอ้ย อีบ้าเออ เอ้ย เอ้ย กว่าจะตุย <laughs> ไม่ใช่ตายนะทุกคน ตุย ด่านที่ห้าครับ นี่ นี่ ฮ่าฮ่าโดนไข่ อะ มาดิ มาดิ อืม อืม อะเออเออ เออตาย เอ้ย ไม่ใช่ ตาย ตุย <laughs> ด่านที่หกครับ ใกล้สิจบคลิปแล้วด้วยครับทุกคน อืม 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 อะ อืม อืม เอา สวย ด่านที่7ด่านเห็ด ด่านเห็ด ด่านเห็ด คิดได้ไงด่านเห็ด โห ไม่น่าตลกเลย นี่โดนหัว อ่ะ อาวุธหลุด ถอยแป๊บ เอ้ย เป็นไง สวย ด่านที่เท่าไหร่แล้วนะ ด่านที่8 What the fuck ทำไมตอนนี้มันโจมตีรัวๆเลยวะ นี่ กว่าจะตุย เฮ้อ เล่นไปซะ ครึ่งหัวใจ ไม่ใช่ครึ่งสิ เล่นไปเกือบหมดหัวใจอ่ะ กลัวแล้วพี่ ยังไม่กลัวหรอก นี่ ผมยังไม่ค่อยชินกระบองอันนี้นะครับ ผมชินแต่กระบอง2ท่อนอะ และ อุ้ย เกือบตุย นี่ โอ้ ทำไมไม่โดนวะ นี่ วันนี้จะจบ10เกมไหมเนี่ย โอเค ด่านสุดท้าย กว่าจะจบด่านสุดท้ายทุกคน ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่งกำลังใจไปด้วย วิธีส่งกำลังใจก็คือ กดติดตาม แปะ ทุกคน วันนี้ไม่รอดด่าน10ด่านแรกผมโดนมาเยอะ ผมยังไม่ค่อยชินกระบอง โอเคครับผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ ทำไมค้างวะ เฮ้ย ค้าง What the fuck ค้าง สำหรับใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม